ครับเมื่อนี้ก็มีเมนูครับผมวันนี้ผมจะลาบปลาด้วยครับเด้อกระดูกมันก็จะต้มนะครับกินสองคนก็สิบ่ปานใดดอก ส่งประหยัดหน่อยส่งโควิดครับกระดูกมันสิต้มนะครับส่วนเนื้อมันนี่ สิลาบหลังจากที่แหกพุงออกมาเด้อครับผมมีแต่เนื้อ มันสิต้มเออสิลาบเด้อครับผมมันนี่สิลาบปลาลาบสุกนะครับลาบแบบสุกล้างก็เด้อบาด เอาก็ล้างก่อนล้าง ล้างออกดีๆพี่ครับเนื้อขาวโพนวน ปลา อันนี้ครับผมปลานิล ลาบปลานิล ลาบปลานิลนะครับฝีมือวันฉลองกันสิแซ่บเบอร์เราลาพี่ ล้างออกดีๆก่อน พวกกระดูกมันนี่สิต้มเลยครับส่วนเนื้อมันนี่สิฟักลาบลาบสองคนก็กินบ่เบิดครับผม ตัวนี้ครับ เดี๋ยว ส่วนสิได้กินครับบ่แม่นลาบเป็ดลาบไก่เดี๋ยวผมสิบอกไว้ก่อนนะครับ ต้องลาบเป็ดลาบไก่ ของกินยากเลยครับพ่อแม่พี่น้อง นี่แล้วแต่เนื้อมันอีกคน ของมันเฮ็ดกินยากคือลาบปูลาบปลาแหละ ลาบเป็ดเป็นคักเว้ยลาบหมูลาบงัวหลายอย่าง ซุ่มทากินก็หลายเด้อบาน ซุ่มทาตีกับทากินก็จังเข้าไปอีกบานเนี่ย กระดูกมันกระดูกมันเสียไว้ต้มมีดก็บ่ค่อยเข้าครับ ก็รอเบิ่งจักหน่อยเด้อมื้อเช้า เฮ็ดกินแบบบ้านๆเฮาล่ะครับผมแต่ว่าสิลาบสุกเด้อ ค่อยฟักครับผมอันนี้คือเนื้อมันปาดเอาแต่เนื้อมันครับ กระดูกก็สิต้มแซ่บๆ พุ่นเด้สู้สิเฮ็ดได้พ่อแม่พี่น้อง ลาบเป็ดลาบงัวเว้ยมันจัง ซุ่มทาจูทาตีเป็น ครับ เดี๋ยว นะครับของมันสิเฮ็ดกินยากแต่ว่ามันก็แซ่บกับคุ้มค่านะครับนะลาบปลาลาบปลาลาบเป็ดบ้านเฮาฝากกดติดตามช่อง YouTube วันฉลองให้เด้อให้มันได้จักแสนในเด้อครับพ่อแม่พี่น้องปีนี้ ครับ ลาบสุกด้วยครับเด้อ หลังจากนั้นเราก็เอากระดูกมันต้มปุ๊บเออสีเบิ่งทีละนิดทีละน้อยละบางคน
ก้างก็ว่าแหน่
กระดูกกระดูกปลาละก้างมันนี่ละ
ก้าง
เขาก็เอานี่ไปลวกนะครับลวกให้มันสุกก่อนครับนี่ โอ้ยเนื้อขาวจุนพุนความจริงกันผมกินผู้เดียวผมสิลาบเลยลาบดิบไปเลยบีบมะนาวใส่กระตุ้ยเลยแล้วผม
มันไม่ใช่ปลานั่น
ว้า บางทีพ่อแม่พี่น้อง เนื้อขาวจุนพุนอ่ะ ของเฮ็ดกินยากเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย สู้สิได้ แล้ว ครับสวัสดีครับบัดนี้คือว่ามันมาช่วงที่ว่าฟักแล้วซื้อสีแล้วแล้วปุ๊บแล้วมันคำมันคำแล้วมันมืดมืดแล้วเมียก็จมจมหน้าจมหลังมันต้มยังไงสิแต่งมากไหมเข้าน้ำร้อนนะครับลวก ลวกก่อนลวกให้มันจนสุกพุ่นละ นี่คือน้ำเดือดแล้วครับอันนี้ผมน้ำต้มซื่อๆไม่ได้ปรุงอย่างเด้ มันจะซ้ำนี่ก็ขาวออตอแล้ว เอาตั้งสองน้ำพ่อแม่พี่น้อง สองน้ำ เนี่ย สุกละซ้ำนี่ก็สุกละ อันนี้น้ำต้มโอ้ยน้ำต้มก็ได้ มึงเนี่ย คน คน คนคนเลย ครับเขาเทน้ำบอกได้บัดนี้สิล่อน้ำสองได้บาท อันนี้คือน้ำแรก พอจะเดือดปุ๊บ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 
หน้ามันคือแดง
อ่ะ
คือหน้าแดง
แมงคือที่ไข่เว้ย
อือ
เป็นหวัดเป็นหนังแต่ว่าไม่จะเป็นหรอกไข้หวัด <laughs> ยังก็ได้ เป็นหวัดนึกว่า หน้าแดงบ่ แดงอยู่บ่
เออ
<laughs> นี่ครับอันนี้น้ำสองได้พ่อแม่พี่น้อง ลวกก่อนจ้า น้ำฟดบุกๆอันนี้คือน้ำต้มครับ น้ำน้ำต้มน้ำข่าขิงตะไคร้บ้านห้องล่ะ คนน้อย จนรู้ว่าเนื้อปลาสุกกุละความจริงผมลาบดิบก็ได้เด้ ผู้ใดเฮ็ดเป็นแล้วก็อย่ามาสลอสิเลยอย่ามาตีอย่ามาโหอย่ามาว่าข่อยหลายเด้อ ข่อยศูนย์มา นี่ครับเอาแบบพี่น้องบ้านเฮามื้อนี้น้ำฟดบุกๆเลย น้ำฟดบุกๆ ฟดบุกๆปิดไว้ก่อน ครับผมโอ้ยหลังจากที่ห้วนแล้วจนขาวออโตเนี่ยขาวออโตปุ่มเทน้ำลงเลยครับผมเทลงเลย มันเหลือแต่เนี่ยปลาครับผมสูตรไปสูตรมันนะครับ สูตรข่อยกะทิห้วนมือหน่วย ผมมีน้ำสักหน่อยนะอุ้ยน้ำหลายพด มันแนวเนื้อนะครับผมเนื้อปลา หลายพดเมื่อกี้ ครับนี่เทลงไปเลยครับ ตัวนี้ปลาสุกแล้วไหมครับ สุกจนลุ รวมสุกแล้ว มันให้เฮาก็เทใส่หม้อเลยจ้า ส่วนในเฮาก็ต้มเลยครับเป็นน้ำต้มครับผมน้ำต้มใส่ปลาเลยเพราะว่ามันน้ำเดือดอยู่แล้ว ปลาพวกกระดูก พวกเนื้อปลา ใส่เลยมันจะเป็นอีกแบบหนึ่ง อันนี้ก็ขั้นตอนรู้อย่างหลายอย่างครับ ขั้นตอนแป๊บนึงนะครับเด้อ ใส่ข้าวคั่วแล้วขาดไปได้ข้าวคั่วบ้านเฮา หมดเลย พริกป่น โอ้ยลาปลาแบบสุกๆดิบจะดิบนะตาพริกป่นก็เหมือน แต่แห้งได้ๆก็เอาซ้ำนี่แหละ ครับผมนี่แล้วมันจังครับอันนี้แล้ว ครับได้เด้ครับผมคือ ใบมะกรูด กำนวนบ้านนอนซองนะครับเนาะโควิดก็ได้โอ้ยจะไม่หนังเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ดูแลสุขภาพเด้อหมู่เจ้าก็ได้ไผก็ได้ ใส่เลย ครับผมแล้วก็ต้นหอมจักหน่อย ต้มปลากำลังเดือด คันตอนหน่อยมันก็สิขิวนะครับนะก็สิเฮ็ดให้ขิวหน่อย ก็ใส่เลย ใส่อีกจักหน่อย ครับ ครับนี่คือผงนัวได้จ้า ตะวัน พริกป่นบ่พอก็บ่เป็นหยัง หนึ่งหนึ่งช้อนโต๊ะโต๊ะซา เฮ็ดกินกับคุณครูก็บ่เป็นหยังหรอก เฮ็ดกินกันเองนะ วันนี้ปุ๊บผมอยากผมอยากหยอดจักหน่อยได้คือน้ำปลาเด้อ น้ำปลาบ่ต้องใส่หลายเค็มมันเค็มกับปลาแดกหน่อยปลาแดกพี่ใหม่ล่ะใส่น้อยเดียวจ้าเดี๋ยวคุณครูสิว่าเค็ม เอ้ยสิว่าเค็มมันสิว่าบ่แซ่บแต่คนมักนัวดิ ก็มักนัวดิ ครูตะวันบักพริกป่นบ่พอว่ะ ก็ต้องสิว่าเด้เนาะพริกป่นบ่พอเด้ มันก็ใส่อีกจักหน่อยครับผมหัวหอมเด็ดใส่เลย เด็ดใส่เลย แซ่บคือเก่า จังแล้ว ลาบปลาเนี่ย คือเฮ็ด เดี๋ยวเพื่อสิได้กิน ผมไม่อยากอธิบายอย่างไรว่ามันแซ่บ แซ่บดีครับ เพราะว่าผมบ่มักคนเว้าเล่นเว้าหัวมักคนเว้าผม ขี้ตั๋วหลอกลวง บ่ต้องปรุงหยังเลย ข้าวคั่ว คือป่นแต่ว่าบ่เผ็ดแต่ว่าก็ค่อยหาบักพริกหน่วยใส่ ขาดบ่ได้เด้อครับเพราะทั้งเทลงแล้วบัดนี้ พอเลยคุณครู คุณครูสิว่าแซ่บบ่ครับ เอ้ย ปึ๊บอันนี้มันจะขาดไปได้คือผักอย่างนึงครับผมเบิ่งไว้ตากล้องมือก่อนนึง เพื่อความสวยงามเขาเรียกว่าผักแพรว ผักแพรวให้มันมีกลิ่นหอม นี่ครับผักแพรวบ้านเฮาเนาะ ลาบปลาวันฉลองแซ่บเวอร์มันก็สิเป็นประมาณนี้แหละจ้า หาขวมเอ้ยกวนเป็นนั่นก็เป็นจิลินจิลินบ่ได้แท้บ่ได้ใส่บักนาว <laughs> ลาบมันต้องใส่บักนาวเด้บางเที่ยก็ได้ พอเลย สองดอก แต่ว่าแซ่บไปเด้ เอ้ยแต่ว่าผลแบบต้มเลยเอาไว้ไม่น้อง ต้มมันต้องลาบมันต้องสมๆเนาะ เผ็ดๆหน่อยพริกหน่อย คือว่ามันเป็นแบบ นัวอยู่แซ่บอยู่ แต่ว่าตอนนี้คือแซ่บอีหลีคุณกู้จ๋า เออผมจะเฮ็ดให้คนกินมึงดิ ฝีมือผมเนี่ย ทักมาหาข่อยนี่เด้อหมู่เจ้าเด้อไปก็ได้ อันนี้คือต้มส้มจ้า ฝากกดติดตามช่อง YouTube วันฉลองกันเด้อ ฮักกันแพงกันก็ได้พ่อแม่พี่น้อง อันนี้คือว่าต้มส้มการงานสั่งกับพ่อแม่พี่น้องมันเนี่ย เดี๋ยวค่อยใส่ผักอีตู้ขาไปได้เด้อครับ ผมใส่เลยเพราะว่าปลาสุกแล้ว ผักอีตูคือว่าเดี๋ยวใส่เลยล่างย่างแล้วปึ๊บ ใส่เลยเดี๋ยวใส่เลยปึ๊บ ปึ๊บ ใส่หลายหอมหลายผักอีตูบ้านเฮา คำว่าผักอีตูมันจะเป็นกลมเกินอีก โอ้ยนี่คือว่าของแท้น่าจะรวย นี่แหละของแท้น่าจะรวยเขาบอกว่าหลายความเขาเขาว่ามันเขาสิในกระสร้างตอนมันกลมกลืนแล้วมันแซ่บแหม่ แล้วไม่ได้เวอร์ไม่ได้แซ่บไว้เวอร์แต่ว่ามันแซ่บเวอร์วันฉลอง จังหน่อยหนึ่งตัว พอแล้วถือว่าโอเคแล้วผมคิดรถใส่ไปหลายแล้วหลายเติมก็ถือว่ารอแป๊บหนึ่งจ้า ครับสวัสดีครับเฮ็ดหัวแต่แล้วครับผมเพิ่งทำเสร็จนะครับผมบัดนี้เขา เขากระซื้อเจ้ามานะครับเด้อ เขากระซื้อเอาครับ มันก็หลายอย่างครับผมเสื้อสีแล้วครับผม แล้วก็ต้มเสื้อสีต้มเสื้อสีมีเขาเสื้อสี จัดผักให้มูเจ้าเบิ่งจักหน่อย <laughs> ต้องแซ่บอยู่ดิ เดี๋ยวมาทางนี้ตัวนี่คือลาบปลา โอ้ย นี่ครับอันนี้คือลาบปลาเบิ่งไงครับตากล่องใส่ผักแพรว แต่ว่าน้ำต้มเบิ่งครับน้ำต้มมันน้อย กินกับบักเขือพลอยมันแซ่บไหมครับ อืม ท่านเด็ดหมดกวนออกเลยครับ ป๊าดถึงกินปลาแดกถึงกินน้ำบักนาวเข้าไป อันนี้คือว่าผักแป้วครับมีลาบมีก้อยเนาะ ผักแป้ว โอ้ข่อยคุยยากเนี่ย ครับ ส่วนผมแก้ว คือเรา สะเดาอยู่ในตู้เย็นตั้งแต่เมื่อพุ่น ม่วนซะอยู่ซื้อเขาเจ้าครับกับแป้งครับหายาก ผู้ใดมีสะเดาส่งให้ผมไปด้วยครับ เพียงเพียงกรุงเทพ เริ่มตึงเริ่มตึงเริ่ม ตากล้องได้สี่ศูนย์นี่ครับ ตอนนี้ปลามันสดเนาะ อืมอัดเข้าไปกับเขีย ผักแพรว เดี๋ยวขึ้นมาบานเท่าเนาะ เว้ย อยู่ในตู้สามารถกินได้ น้ำต้มข่าตะไคร้ใบมะกรูดใส่เข้าไปผักใส่เข้าไป ดูกับบรรยากาศกันฮอดพ่อฮอดแม่ครับผมเบิ่งแนวบรรยากาศ พี่น้องเอ้ย ยามใดสิรวย แต่มันขึ้นฮอดพ่อฮอดแม่ แม่ก็ตายละ ขึ้นฮอด ปีนี้เด้อครับเด้อ ถ้าผม สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยคือว่าหยังบ่ร่ำรวยดอก ส่งมาได้น้อยแล้วก็เสียบุญหาแม่อีกรอบเด้อ หาบุญหาเย่เฮ็ดบุญเฮียน ไปนำกันเฮาโควิดอย่ามีเด้อ มึงเนี่ย เนื้อปลาหวานไหม สดๆไหม อืม ผักแพรวแซ่บตัวนะ คนอยู่ในห้องผมสอง วันแล้วคุณยังกินได้ เพราะผมชอบคุณไง คุณสะเดา อืมอีกรอบ อีกรอบได้ครับเนี่ย เพราะคุณผมชอบคุณแบบสุดใจ ผมมักสะเดานะครับแล้วก็ผักแพรวกินได้แต่ว่าผมมักใบบัวบกอีกที่หนึ่งครับ อืม น้ำต้มนะ กับข้าวแบบอีสานเฮาเสียได้เด้แซ่บเด้ลาบปลาต้มปลา อืม อืม แม่จ๋า อืม เอาฝากกดติดตามคลิปนี้นะครับผมสำหรับผมวันฉลองเด้อครับ ฮักกันแพงกันเด้อ คลิปต้มปลา ลาบปลา ฝีมือวันฉลองไปอยากกินกะทักมาเด้อ ขันว่าง ขันว่างเบ้อมุเจ้ากินแล้ว เอาสวัสดีครับ